แล้วมาดูศึกดวลทวยเทพระหว่าง Roy กับเฉียวกัง แมตช์ที่ต้องบอกเลยว่าโคตรเดือดโคตรมันสวนกันไปสวนกันมา แมตช์นี้ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นการต่อสู้แบบพลิกนรกเลยครับหกตัวหลักที่ Roy อารมณ์ครับผมโบลอสกระบองเหล็ก เกริวคิงด้วงเกลวิน พลังรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้าน ทางฝั่งเฉียวกังครับผมมีเกริวครับกระบองเหล็กโบรอสคิงปู่ซิลเวอร์แฟงด้วงร่างสองพลังรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านครับ และสำหรับใครครับผมที่หาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ราคาถูกครับผม นี่เลยครับผม Richman Shop นะครับ เติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Richman Shop เท่านั้นนะครับผมเติมถูกกับเติมเองเยอะมากเลยนะครับแพ็กเกจ สามพันสามร้อย บาท เหลือเพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับผมพอเติมเสร็จแล้วเนี่ยจะได้แบงค์ส้มนะครับผมสามารถเอาแบงค์ส้มไปซื้อทุกแพ็กเกจในเกมได้เลยนะครับผมอย่าลืมนะฮะ add ไลน์ แอท Richman Shop นะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ และสำหรับแมตช์นี้ครับผมเดี๋ยวเรามาดูดอกไหนดีดอกไหนเด่นในการต่อสู้ระหว่าง Roy กับเฉียวกังครับพลัง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านทางฝั่งเฉียวกังเจอกับ Roy พลัง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านครับทั้ง Roy ครับผมไม่ได้เอาปู่ซิลเวอร์แฟงเข้ามาใส่นะครับผมแต่เฉียวกังนะครับผมเอาซิลเวอร์แฟงมาเล่นนะฮะอาวุธสี่ดาวครบเรียบร้อยนะครับสำหรับเฉียวกังนะครับผมความเร็วมากกว่า Roy แล้วนะครับผมเนื่องจากว่ามีเซตแฟตประกายแสงนะครับผมหรือว่าเซตเมทัลไนท์นะครับผมสีแดงครบเซตเลยนะครับผมสี่ชิ้นนะฮะทำให้ความเร็วเยอะกว่า Roy ไปแล้วนะครับผม Roy โดนเปิดก่อนครับจังหวะนี้เรามาดูครับทางฝั่งของ Roy ครับผมส่วนขึ้นกลับมาเหมือนกัน จังหวะนี้ไล่เตะไปก่อนสี่ล้านเจ็ดแสน damage แล้วดูจังหวะแรกครับผม phase ที่หนึ่งซิลเวอร์แฟงเปิดมาเลยลำมวยปาบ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 หมัดสายน้ำทลายหินมาโอ้โหสี่สิบเอ็ดล้านครับ Roy โดนไปก่อน สี่สิบเอ็ด ล้าน damage ครับแล้วควงจังหวะนี้โอ้โหเจ็ดสิบเจ็ด ล้าน damage ครับผมรวมๆนี่เกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านครับอ่าแล้วครับผมเปิดมาก่อนใน phase แรกครับผมทางฝั่ง Roy โดนจิ้มเข้าไปโดนจิ้มเข้าไปก่อนแล้วอาชูราคาปโตะครับผมเล็งความเร็วมาต่อยใส่หน้าทางฝั่งเคริกันชูของ Roy ครับต่อยใส่มาจังหวะนี้สิบห้าล้านครับผมโลทำงานไปแล้วนะครับผมและ Roy ครับผมคิงเอนจินคืนกลับไปเหมือนกันครับจังหวะนี้ไล่เตะหนึ่งทีสี่ล้านสอง damage และโดนไล่โจมตีมาจากทางฝั่งอาชูราคาปโตะครับอาชูราโมโดต่อยใส่ทางฝั่งคิงมาสิบเก้าล้านเจ็ดแสน damage โอ้โหแล้วก็แรงจัดจ้านในย่านนี้แล้วอาชูราคาปโตะของ Roy ต่อยคืนกลับไปยี่สิบสองล้านครับโอ้โห damage หนักแน่นจริงๆครับผมทางฝั่งของ Roy ครับและจังหวะนี้ครับไล่ต่อยคืนไปมาสิบเก้าล้าน damage ครับไล่โจมตีมาแล้วเกลวิน ultimate skill ครับลูกเตะวายุสราตันมาจังหวะนี้ ติด stun ครับผมเรียบร้อยครับสิบสี่ล้าน damage ติด stun ไปหมดแล้วครับและเกลกันชุบทางฝั่งของเฉียวกังมาโอ้โห หนึ่งทีครับผมและอาชูราโมโดไล่ต่อยมาไล่ต่อยจังหวะนี้หนึ่ง damage ไม่เข้าครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ไล่ต่อยอีกหนึ่งรอบครับโบรอสโดนต่อยอีกสักหมัดหนึ่งเน้นๆโลติดเต็มๆครับแล้วกระบองเหล็กของทางฝั่งเฉียวกลางไม่ได้ใช้ปั่นนะครับผมแล้วเกโรกันชุบของ Roy เอาบ้างครับผมสิบสามล้าน damage ครับกระหน่ำสีแดงทั้งทีมแล้วโบรอสมาแล้ว ปืนใหญ่พลาสมาจังหวะนี้สิบเก้าล้าน damage ครับผมยังมีติดโล่อยู่นะครับผมแล้วก็คลื่นมาหนึ่งทีครับไล่เคกมาเงกหนึ่งรอบครับผมไม่มี skill นะทางฝั่งของกระบองเหล็กของ Roy ครับมาใน phase ที่สองนะครับผมมาแล้วครับ King Engine ตึกตักตึกตักมาสิบสี่ล้าน damage ครับจังหวะนี้สิบสี่ล้าน damage แล้วก็เร่งความเร็วซิลเวอร์แฟงครับซิลเวอร์แฟงทางฝั่งของเฉียวกลางไม่ได้ติด stun นะครับผมสามารถต่อยได้ครับแล้วลำมวยจีนหมัดสายน้ำทลายหินครับรอต่อจากนี้มาแล้วใน phase ที่สองหมัดสายน้ำทลายหินมาแล้วซิลเวอร์แฟงปับปับปับปรับปับปับปับแปดล้านเก้าแสน damage แล้วปู่บอมควงสว่านมาจังหวะนี้โอ้โห สิบสองล้านครับเข้าเนื้อแล้วนะครับผมนะแต่ยังติดโล่ทางฝั่งของ Roy อยู่ครับโลกิรกันชูครับแล้วก็ดูครับโดรนของคิงยิงโอ้โหเน้นๆครับเน้นๆแล้วเตะหน้ามาห้าล้านเก้าแสน damage ห้าล้านเก้าแสน damage แล้วเตะอีกหนึ่งทีโอ้โหไม่เข้าแล้วครับเอาละครับผมทางฝั่งของ Roy เอาบ้างครับผม King Engine King Engine มาเตะหน้าหนึ่งทีเอาละครับผมจังหวะนี้ทางฝั่ง Roy โดนเปิดมาแล้วก็ ultimate skill จากทางฝั่งอาชูราโหมดอาชูราโหมดโดต่อยมาหนึ่งทีโอ้โหสิบหกล้าน damage นะผู้ชมไล่เตะหน้ามาหนึ่งรอบครับจังหวะนี้แล้วมาแล้วครับผมเกลวินครับ Roy บอกว่าเอาเกลวิน stun ไปก่อนเข้าไปคุยกับล่างมะม่วงยี่สิบสองล้าน damage ครับ ติด stun ไปก่อนแล้วนะครับผมและจังหวะนี้เกลวินกันชุบของทางฝั่งเฉียวกังโอ้โหยี่สิบหกล้าน damage ครับและไล่โจมตีจากทางฝั่งชุราคาโตต่อยหน้ามาจังหวะนี้ แล้วอาชูล่าบดโดนไล่ต่อยสองตัวไล่ต่อยสองตัวมาหนึ่งทีนะครับผมติดโล่เต็มๆอ่าแล้วครับผมด้านนี้ขึ้นมาปั่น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 ห้าล้านเซนติเมตรทางฝั่งของเฉียวกังแล้วก็ควงมาแล้วเบทันแบตจังหวะนี้กระบองเหล็กปั่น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 สิบสามล้าน damage ปั่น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 โอ้โหติดโล่หมดแล้วครับอ่าแล้วครับผมทางฝั่งของ Roy ครับกระบองเหล็กยังนอนอยู่นะฮะและเฉียวกังครับผม โดนบ้างแล้วครับผมกระหน่ำสีแดงครับผมเรียบร้อยครับทางฝั่งของกิริกันชูปก็ไปแล้วนะครับผมแล้วโบรอสไอเดมสกิลยิงปืนใหญ่พลาสมามาจังหวะนี้ยิงมาติดโล่เต็มๆครับติดโล่เต็มๆแล้วด้านนี้มืนมาปัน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 สิบหกล้าน damage นะผู้ชมแล้วก็ไม่มี skill ใช้นะครับผมทางฝั่งของ Roy ครับแล้วโดนสะท้อนแตกไปแล้วครับทางฝั่งเกริกันชุบครับผมมาดูใน phase ต่อที่สามอะมาดูใน phase ที่สามกันต่อเลยจังหวะนี้ครับเฉียวกังเอาไม่พักเฉียวกัง เอาไม่พักเอาละครับผมซิลเวอร์แฟงใน phase ที่สามครับผมจะได้ต่อยเน้นๆไหม อ่าครับไล่โจมตีจากโดรนครับแล้วปู่ซิลเวอร์แฟงเฉียวกังโดนเตะหน้ามาและมาแล้วครับผมหมัดสายน้ำทลายหินฟื้อปั๊บปั๊บปั๊บมาจังหวะนี้สามสิบสี่ล้านครับสามสิบสี่ล้าน damage แล้วควงปู่บอมอีกหนึ่งรอบสิบหกล้าน damage ครับโอ้โหติดโล่เต็มๆเลยครับผมเลื่อนหมดหลอดอะนี่ครับผมโล่ทำงานเรียบร้อยครับผมทางฝั่ง Roy เอาละครับผมตอนนี้อยู่กันห้าต่อสี่นะครับผมกระบองเหล็กนอนทั้งคู่ครับกระบองเหล็กนอนทั้งคู่ห้าต่อสี่อ่าแล้วไล่เตะมาอาชูราโมโดผ่านมาแล้วครับผมจังหวะนี้ King Engine หนึ่งรอบอ่าแล้วครับผมเร่งความเร็วมาบ้างครับแล้วรอบนี้ Roy ไม่สามารถใช้ stun ได้แล้วครับและอาชูราโมโดต่อยหน้าปู่บอมมาจังหวะนี้ยี่สิบเอ็ดล้าน damage ครับยี่สิบเอ็ดล้าน damage เลือดหายไปหมดแล้วครับผมแล้วบูดูของทางฝั่ง Roy ครับอ่าแล้วครับผมลูกเตะวายุสลาตันมาหนึ่งทีเปิดมาสิบแปดล้าน damage ครับแล้วไม่มี stun แล้วนะครับผมใน phase นี้แล้วขึ้นมาปัดสี่สิบสี่ล้านโอ้โหหายหมดทีมครับท่านผู้ชมหายหมดทีมเลยครับผมเฉียวกังควงมายี่สิบห้าล้านโอ้โห ติดล่อหายหมดทีมเลยครับผมแล้วก็ไล่โจมตีจากทางฝั่งอาชูราคาบุโตะของ Roy มายี่สิบเอ็ดล้าน damage แล้วขึ้นมาปัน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 ติดล่อน้ำแดงครับท่านผู้ชมครับแล้วตอนนี้อันนี้เป็น skill จากทางฝั่งของเมทัลแบทครับผมกระบองเหล็กปันปันปันแล้วขอปัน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 อีกหนึ่งทีโอ้โห อ่าแล้วครับผมใน phase นี้ครับผม Roy เหลือแค่กระบองเหล็กกับทางฝั่งของอาชูราคาบุโตะเท่านั้นครับ King Engine ครับผมหัวใจตึกตักมาหนึ่งที หัวใจตึกตักมาหนึ่งทีนะครับผม King Engine อ่าแล้วครับผมด้านนี้ไล่โจมตีจากโดรนของ King นะครับผมไล่ยิงมาและดูใน phase นี้มาแล้วได้ต่อยทุก phase เลย phase ที่สี่ซิลเวอร์แฟงปึ๊บปับปรึบปรับโอ้โหสิบล้าน damage ครับแล้วเลือดหายหมดแผงแล้วนะครับผมโล่ทำงานแล้วควงสว่านจากปูบอมหนึ่งรอบครับล่วงไปแล้วครับผมทางฝั่งของกระบองเหล็กของ Roy ครับ อ่าแล้วครับผมท่านผู้ชมมาตรงนี้สองต่อสี่นะครับผม Roy เหลือแค่สองตัวฮะแล้วมาดูจังหวะนี้ครับผม มาแล้วครับอาชูราโมโดของเฉียวกังได้ต่อยมากครับใน phase นี้ stun มานานโอ้โหยี่สิบห้าล้านแล้วปูซิลเวอร์แฟงครับโดนสะท้อนแตกคืนกลับไปครับผมจังหวะนี้เอายังไงต่อฮะโอ้โหโดนสะท้อนนะครับผมและอาชูราโมโดของทางฝั่งเฉียวกังไล่ต่อยมาหนึ่งทียี่สิบล้านโอ้โหแล้ว ทางฝั่งอาชูราคาบุโตะของ Roy เกือบตายนะครับผมเลือดเหลืออยู่กับพีกเดียวเท่านั้นครับผมอีกนิดเดียวเท่านั้นอีกนิดเดียวเท่านั้นติดโล่รัวๆครับโอ้โหแล้วเด้งเลือดกลับมาและอาชูราโมโดไล่โจมตีหนึ่งครั้งทางฝั่ง Roy ขึ้นมายี่สิบเอ็ดล้าน damage ล่วงไปอีกหนึ่งรอบแล้วท่านผู้ชมกันแล้วขึ้นมาปัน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 สิบเจ็ดล้านโอ้โห แล้วควงกระบองเหล็กใน phase นี้ปั๊บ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 แล้วก็ปั่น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 โอ้โหติดโล่ครับท่านผู้ชมครับแล้วอาชูราโมโดไล่โจมตีมาจากทางฝั่งของเฉียวกังโอ้โหหมัดกับต่อหมัดครับสวนกันไปสวนกันมาครับระดับโตบักอะมีคนโหวตเฉียวกังเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับผมรอบนี้ และดูจังหวะนี้ความเร็วของเฉียวกังเร็วที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันแล้วครับเนื่องจากว่าของแดงครบนะฮะอ่าและ phase นี้เร่งความเร็วมาอาชูราคาบุโตะค่อนข้างได้เปรียบนะครับผมทางฝั่งเฉียวกังเอาอาชูราคาบุโตะได้ต่อยก่อนเลยต่อยก่อนใน phase นี้หมัดหนึ่ง โล่เต็มเต็มท่านผู้ชมครับมีโล่กันอยู่อ่าแล้วครับผมโล่กันอยู่ครับทางฝั่งของ Roy ก็รอดอยู่ครับ ไล่ยิงกลับไปบ้างครับด้านนี้แล้วมาดูครับอาชูราโมดโดต่อยใส่คิงมาแล้วต่อยใส่คิงมายี่สิบสองล้านล่วงไปอีกหนึ่งตัวแล้วโดนไล่โจมตีจากทางฝั่งเฉียวกังเอาหมัดเต็มเต็มหน้าโอ้โหยี่สิบล้านครับแล้วขึ้นมาปั่นอีกทีสามสิบสามล้านเรียบร้อยครับผมแล้วลอยขึ้นมาปั่นขึ้นกันไปเรียบร้อยครับผมเป็นทางฝั่งของ Roy ครับผมเก็บชัยชนะในเกมนี้และสัปดาห์นี้ไปครับ และนี่แหละครับผมคือความโหดของ Roy ครับผมการต่อสู้แบบพลิกนรกครับเฉียวกลางเปิดก่อนใครเห็นก็ว่าตายใครเห็นก็ว่าไม่ไหวครับแต่ Roy ครับพลิกนรกกลับมาด้วยกระบองเหล็กเมทัลแบตดอกสุดท้ายครับผมปั่นดอกสุดท้ายจริงๆครับแล้วก็พลิกนรกกลับมาเอาชัยชนะไปได้นะครับผมสำหรับสัปดาห์นี้นะครับสำหรับใครที่ชอบเดือฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้กลับมาเจอกันในศึกดวลเดือดใหม่ในอาทิตย์หน้านะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ